กราบทักทายสบายดีน้องของฟ้าและ เอฟ ซี เบอร์สุภูสุคน
มาใส่อีกยวงประมาณกังพุ่นเนาะ
เปิดประมาณกั้ง
เปิดประมาณกังเอ้าเอ้าเอ้า
แล้วพ่อจะเปิดประมาณกั้ง
อยู่ให้อยู่ในเก่าพี่น้องสบายดีเนาะสบายดีพี่น้องบางป่ายเบิดทุกคนทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพบพ้อกับสองไอ้น้องเนาะวันนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าเนาะนี่พี่น้องเบิ่งใส่เบิ่งออกมาเผา
ติดคอ
เผาทุ่งนาพี่น้องเผาหน้าเขา
อืมเหนียวติดคอ
เพราะว่าแล้วก็แล้วก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเนาะเนาะมีควายเนาะมัดอยู่พุ่นแหละไปเขียนแล้ววันเสาร์แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ไปเทื่อ
มันมันบ่หิวหญ้าดอกว่า
ตอนนี้ก็ประมาณอ่าสิบโมงแล้วเนาะแม่นบ่สิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะจากนั้นเราก็กินข้าวเที่ยงเลยพี่น้องตอนนี้ก็มานั่งลิ้นเนาะทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะนี่ก็มานั่ง
สิมาเดาความโอ้สิมาเดา สิมาเดา สิมาเดาเกยเดือดออกสิมาเล่าความดังให้ฟัง
นี่ ก็คือเนาะมีอัน
เอฟ ซี ว่าเว้าเรื่อง ตอนพบกันกับเวดัด
โน่เอดาด
เอาเขาเขียนว่า
แต่เขากันกับเอดาด
ทับอีทเป็นจังใดมาจังใด
เออตอนคบกันใหม่ๆเนาะพี่น้องก็คือคำแสงตอนนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่นนะนะพี่น้องยังแบบ
เท่าได้สู้
เที่ยวเนาะเลาะเลาะ
ถือดีๆเนี่ยเป็นได
เลาะลิ้นเลาะเที่ยวตามตามห้านพี่น้องเลาะกินเลาะกินเบียร์เนาะตอนนั้นก็มีผู้สาวอยู่พี่น้องมีผู้สาวอยู่ตอนนั้น <laughs> เอาสิเล่าเรื่องนี่โอ้ยตอนนั้นก็แบบว่าน้องน้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอ่าเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ห้านนี่แหละน้อง
อยู่ห่างก็เฮ็ดเวียกแหละ
ห้านเฮ็ดเวียกเนาะห้านเพิ่นแหละคำแสงก็มื้อนั้นเนาะมื้อนั้นก็ไป
อ๋อ
เตะบานพี่น้องไปเตะบานกับหมู่กับคู่นี่แหละแล้วก็แล้วจากเตะบานก็ไปสังสรรค์เนาะไปนั่งกินอยู่ห้านพี่น้องก็เลยไปพ้อเนาะบ่ได้บ่ได้พ้อเพิ่นดอกพี่น้องไปหยอกผู้สาวเพิ่นแหละหยอกผู้สาวคนใหม่เพิ่นแหละแต่ว่ามาติดผู้นี้พี่น้อง
ก็ได้
<laughs> บ่ได้มักจักดีพี่น้องแนมเบิ่งการอ้วน <laughs> แนมเบิ่งก็แนมผู้ใหม่เพิ่นแหละเนาะผู้หุ่นดีๆเพิ่นแหละพี่น้องแต่ว่าเขาบ่มักเนาะก็แล้วมาติดผู้นี้พี่น้องหยอกไปหยอกมาก็มาติด <laughs> ก็หยอกได้ก็เอาเลยพี่น้อง
โอ้ ยบ่ได้มาก เอ้ย จังซั้น เอ้ยจั่งซั้นบ่อยากเขาเป็นอยู่เป็นเทศไหม
ไผ
ไม่รู้ ทีน่า ตีนา เออเดี๋ยวนี้ดินของสูงเลยตีนาเพิ่นนะ
ก็
เจ๊
ไปพ้อเพิ่นน้องเพิ่นอยู่ร้านเนาะก็ขอเบอร์พี่น้องแล้วขอขอเบอร์ขอขอเฟซเนี่ย
เอ้ ยทะเบียนหันหมู่เจ้าสิขอเบอร์ข้อย
ก็หยอกคนใหม่หั้นแหละแต่ว่าเห็นน้องเพิ่นย่างกายไปกายมาก็เลยหยอกนะหยอกหยอกไปเรื่อยแหละพี่น้องเนาะคำแสงก็คนแนวนั้นเนาะ
อืม เก้ ย จะสู้
ก็ หยอกไปเรื่อยเนาะที่น้องเพิ่นก็คือสิมักเราแหน่แหละพี่น้อง
บ้าสั่นเกยผู้เขามักหมู่ติพู้นผู้หล่อๆพู้น
เออ <laughs>
เขาบ่จักชื่อเขาตอน
อืม
ตอนนั้นเขาก็อกหักใหม่ๆ
อืมเด้อ เพิ่นก็คือสิมักเนาะเราขอเบอร์เพิ่นก็
อะเก ย
ทักไปทักมาก็มาหาเลยหั้นเนาะเอ้ยเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ ยโอ้ ย โอ้ยเว้าดีใส่ตัวเองอะเกย
<laughs> ก็โทรเล่นก็จีบเล่นจีบหัวแหละพี่น้องเนาะก็
จีบตีนจีบหัว
ก็เราก็คนแนวนั้นอยู่แล้วเนาะก็จีบไปเรื่อย
เว้ยจักอัดเพลงอิหยังต่ออิหยังไปให้เราเบิ่งพู้นแหละ เราก็บ่มักปานใดเนาะคนเล่นกีตาร์อิหยัง
อืมโอ้ยจีบสาวเนาะพี่น้อง เราก็จีบสาวเนาะเราก็มีเรื่อยแหล้วมีแนวนั้นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะเราก็เล่นๆหัวๆแหละเนาะช่วงนั้นช่วงนี้ไปให้เนาะทักหยอกนั่นหยอกนี่พี่น้องมันก็มีเนาะไผจีบสาวสิบ่ อ่าตลกเนาะมันก็ต้องตลกแหน่พี่น้อง
จีบสาวบ่เป็นว่าซั้นฟาดสองฟาดสามคบกับเราเดะ เกิน
ผาดสองผาดสาม
อืม สองสามคนพู้น ตั๋วผู้นั้นผู้นี้ไปเลยว่าบ่มีแฟน อื
<laughs>
ม ตั๋วแฟนว่าบ่มีไผอีกเอาตายบัดนี้
เออก็ คุยกันคุยไปคุยมาก็เออเล่นซะพี่น้อง
อืม อืม
ก็ <laughs> ได้คบเนาะ
อืม
ก็คบกันก็ ก็คบคุยกันแหละบ่ทันได้ออกหน้ากำลังมาเปิดตัวหว่างหว่างนี้แหละพี่น้องหว่างสองเดือนก่อนเนาะประมาณนี้เนาะสองสามเดือนก่อนเนาะ ที่เห็นใน YouTube นั่นแหละพี่น้อง ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ก็ติดพี่น้องติดคำแสงเนาะติดมาตามมาอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง
เกย อะเกย อะเกย
ไปไสก็บ่ได้พี่น้องห่างก็บ่ได้เนาะไปขี้ก็ยังไปนำพี่น้อง
โหดเกิน
ไปขี้ก็มานำไปเหี่ยวก็ไปนำพี่น้องความติดเนาะจักสิ
โอ้
ติดญ้อนหยังก็บ่รู้เนาะ สิว่ารอก็เออก็มีอยู่พี่น้อง
อืม ตายดอดอ
นี่แหละมาเผานาก็มานำพี่น้องบ่อยากให้มาเนาะย้านเพิ่นเมื่อยก็มานำพี่น้อง
โอ
อยากให้เพิ่นนอนเล่นโทรศัพท์อยู่เรือนอยู่ชานก็
้ยปลุกแต่เช้าพู้น
บ่มาบ่อยู่พี่น้องอยากมานำเนาะก็ให้มาพี่น้อง
ลา
คำแสงก็คนสบายสบายเนาะ
ลา
<laughs> ติดส่ำมันอิหยังวะเขาเอิ้น
ปาตังโกะ
<laughs> ติดอ่อนตอนอ่อนตอนนี่แหละพี่น้อง ไปทางใดก็จับในหั้นแหละ จับรูปจับโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อิหยังจับลูกจับลูก
เหมือนว่าอยู่ไสคือกันแหละ
เก้ย
อืม
สิมาเอ้อมาเอ
แนวนี้แหละเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เล่าแบบเล่าแบบคร่าวๆให้ฟังเนาะ
คันสิเล่าแบบจริงจังหั้นมันต้องแบบมีพัดดอกพัดลมอิหยังก่อน
ประมาณ
เพราะว่ามันร้อนแรงตอน
อืม อยู่ไร่อยู่นาเนาะมาเผาควายเผางัวเผานา นานำก็แดดพี่น้องตอนเที่ยงเนาะ <coughs> โอ้ยเป็นหวัด
ดักเก้านี่มา ดักเก้า
วัดวัดบ่แม่นบัด โอ้ยเนาะอืมจักติดบ่ติดแหล้ว
อิหยัง โอ้ หน้าดำแรงอันนี้ <laughs> โอ๊ย
นี่แหละพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะก็มาเล่าสู่กันฟังซื่อๆพี่น้อง <laughs> โอ้ย
โอ๊ยหยัง
เบิ่งทุ่งนาข้าวพี่น้องอืมเขียวอยู่ไร่อยู่นาเนาะถ้านั่งท่าฝนนั่นแหละถ้าว่าฝนตกก็สิได้ไปเยื้องกบเยื้องเขียดเนาะฝนบ่ตกก็เข้าเมือนอนบ้านถ้าฝนตกก็นอนนาพี่น้องไปเลี้ยงกบ
ถือไปปวดถือปวดปวด เอ้ยสั่นอยู่เป็นตาเขาบ่อยากเบิ่งแหม
มันเป็นหวัด อ้าวบ่ได้บ่อยากเบิ่งก็กดข้ามไปพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากันอีกจักมื้อว่าสิได้เมือสิจักสิเมือได้จักบ่เนาะ
สองสามมื้อ
อืมประมาณวันที่หนึ่งเนาะสิได้กลับเนาะแต่บ่รู้ว่าสิกลับได้หรือบ่เนาะเดี๋ยวยังสิอั่น
ก็บ่ได้ก็มาคืน
เดี๋ยวสิอั่นถามทางทางเมือเนาะว่าเขาเที่ยวอยู่บ่เขาไปได้มาได้บ่เนาะ
เขาก็บ่ได้ล็อกดาวน์เดะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
อิหยังบ่มีหยังหลาย
มีแต่ส่ำนี้แหละ
เอาล่ะพี่น้องก็สิได้มาเล่าเรื่องอั่นถ่ายชีวิตจริงเนาะแล้วก็ว่ามื้อนี้เราเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องอยู่ไร่อยู่นาเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบาย
ฝาก กดไลก์กดแชร์เนาะ Subscribe เนาะ
ถ้าไผอยากให้เล่าเรื่องใดก็คอมเมนต์มาโลด
อืมฝาก Subscribe แหน่เนาะช่องใหม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คำแสงนี้เด้อพี่น้องบายเจอกันคลิปหน้า
โอ้